อ้าวก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับ Pocket Edition ก็วันนี้ผมจะมา เล่น Survival นะครับกันก็ใน EP 1เลย ก็เริ่มสร้างเลย <laughs> เอ้าผิดอัน โอ้โห ซีนี่เดี๋ยวนะ อยู่ในช่องนี้ต้องมีแปลกๆนะ ฟาร์ม วิลเล็ก เล็ด นี่เป็น ดิสเพย์ 1ครับ ก็ที่นี่ที่ระยองตอนนี้ก็ร้อนมากครับ ก็ คือแบบ อยู่ติดทะเลแม่งน่าจะอากาศเย็นสบายเลย แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับ คือมันร้อนมาก ถ่ายคลิปไปนี่ต้องเปิดแอร์สุดๆเลย ครับ ก็เข้ามาแล้ว เฮ้ย เป็นเกาะแมวนะ อ้าวจอร์ดนะครับ เราก็ได้แมป มันเป็นเกาะเลยกันเลยทีเดียว นะครับ ก็แบบ เป็นเกาะออกมาคือ โอเค มีต้นไม้ผมก็หยุดได้ครับ ถ้าเกิดผมไม่ตาย เปลี่ยนตัวยัง โอเค มีหิน มี โอ้ย นึกว่าไอรอน มีอะไรไหม เห็นจะมีน้ำนะตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลัง ใช่ เดี๋ยวลงไปสำรวจทีหลัง ตอนนี้เราก็ตัดไม้ก่อน เพื่อเป็นการ สังเวยต้นไม้ต้นแรกครับ ที่เราจะมาอยู่ในแบบนี้ ได้ โอเคก็ตัดไม้แล้ว คือแบบถ้ามีแบบสัตว์ตักตัวนี้น่าน แต่ตอนนี้ยังไม่เจอขนแกะเลยครับ เราจะนอนคืนนี้คงเป็นไปไม่ได้ นะครับ แหลกแป๊บ โอเค นี่ก็ เดี๋ยวเราค่อยสำรวจนะครับ เพราะว่า นี่มีเกาะ อันเดียวนี่แหละใหญ่ๆ ปลาหมึก ตัวนี้เราเห็นแค่ตัวนี้แหละนะ แกะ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  โอ้ไม่เห็นแล้วเดี๋ยวเราปลูกไม้ จงรอสิ เจ้าแกะน้อย โอ้ไม่ อย่าพาไปในน้ำเลย แต่ตีไม่ได้ เนี่ย โอเคสีน้ำตาลมันจะทำได้ไหมอ่ะ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอันที่แล้วผมก็มี ไอ้ 0.1 0.10.5 คือมันใช้ได้ปะขนแกะคนละสีแต่ทำเตียงได้ แต่ผมลองมาทำอีก เนี่ยเวอร์ชันนี้แหละ มันใช้ไม่ได้ไงผมก็เลยคิดว่า ต้องหาแบบสีเหมือนกัน เป็นทรายใช่ปะ เนี่ยก็เจอไผ่ครับต้นไผ่อ้อยนั่นเองก็ไม่รู้หาเหวอะไร เก็บปลูกที่บ้านนะ อย่าเรียกว่าบ้านเลยครับเราไม่มีบ้าน เรียกว่าที่เกิดแล้วดีกว่า ทีนี้ก็ น่าจะไม่นาน น่าจะไม่นานสักเท่าไหร่เพราะว่าติดงานฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องถล่มแล้วไม่ใช่หรอวะ แปลกๆอะ คลิปนี้น่าจะมีการกระตุกนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเพราะว่า เครื่องแม่งกาก โอ้ย เราต้องทำ ที่ค้าแล้วแหละ ฮะ นี่ป่ะ ดาบนะต้องมี นี่ สามอย่างนี้ช่วยผมได้ครับในการอยู่ค่ำคืนนี้ โอเค ตัดไม้กัน ไม่ใช่ดิ ตัวข้าวมันปึ๊บปึ๊บ นี่ครับบ้านผมนี่เราก็ได้บ้านมาแล้วหลังนึง เดี๋ยวกูจะออกไง โอเคครับนี่บ้านผม เราก็ได้บ้านแล้ว ลองตัวเข้าไปข้างใน แต่ไม่ใช่บ้านถาวรครับเราต้องย้ายไปที่อื่นบ้าง ก็มันก็จะแหลกเป็นบางตอนนะครับเพราะว่า เครื่องมันเพิ่งโดนล้างมานึกว่ามันจะแบบ ลื่นไงไม่ใช่ฮะ แกะตัวที่สองเราครับ ในค่ำคืนนี้ คือตอนแรกมาทางนี้ไม่เห็นมี แกะอะไรเลย ภาพมันก็จะแบบเหมือนแตกๆอ่ะแบบ คือโมเสสมันปรับ ภาพเป็นระบบไฮไม่ได้ไง ชัดอะปรับไปแค่มีเดียม ก็เลยก็จะนิดนึงนะครับ ที่เห็นไก่ตัวหนึ่ง ตกไปตายนะ ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียง ดูไหนเนี่ยโอ้ แปลกมาก จอดได้ นั่นไงนั่นไง ไปเอากันเถอะ อยู่ไหนวะ นายคิดจะหนีฉันจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน ใช่หรือเปล่าเนี่ย เขามากับแม่เขาครับ เดี๋ยว เราต้องหาเดี๋ยว อ้าวแล้วบ้านอยู่ไหนวะ ไม่ใช่บ้านครับถ้ำลืม ตลอดเลย อ้าว ฝั่งนู้นหรือเปล่า สัมผัสพอสัมผัสได้ฮะ ไก่ตัวที่สองโอ๊ย แหลกเกิน ลาก่อนนะเจ้าคงอยู่คนเดียวได้ เจ้าอยู่คนเดียวได้อ่ะมันไม่กินแล้วเมื่อกี้หันมา เนี่ยเสียงอะไร ภาพกระตุกมากฮะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง เสียงมาแล้ว เมื่อกี้เห็นไก่ตัวนึง อยากกินไก่แทนนะ ขึ้นไปดี โอ้ตกน้ำตาย เสียงเบาหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้ บ้านใช่ไหมนะ บ้าน นี่ปะ เราไปบ้านเรา จะมาขุด ตรงที่นี้ครับก็จะติดไก่หรือเปล่า งานเกินไปปะวะเนี่ย เบาๆหน่อยสิพวกคุณ โอเคครับตอนนี้ก็ มืดแล้วเราก็ไม่อยากออกไปไหนเพราะว่า เดี๋ยวตายฮะ แล้วก็ขุดหินก่อน ก็แล้วกัน โอเคได้มาแล้วครับหิน เตาฮะที่ขาดไม่ได้เตาของเรา ชึบ ชึบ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  ย่างเนื้อหน่อย พอมีแสงสว่างแล้วก็โอเคฮะ แต่ถ้าเป็นเกาะมันจะอยู่ยากมากเพราะว่าแม่งไม่ค่อยมีเหี้ยอะไร เราจะไม่ออกไปไหนครับ จนกว่าจะเช้า เช้าแม่งก็กลัวอยู่ดีเพราะ ผมกลัวซอมบี้ตัวเล็กมากแม่งแบบ วิ่งมาทางไหนไม่รู้ฮะ อันนี้ก็คุ้นๆนะ โอเค ไม่มีใครเข้ามา โอเคแล้วก็ได้แสงสว่างมาแล้วตอนนี้แล้วก็เดี๋ยว เตรียมเรามันเช้าก่อน นี่คืนแรกของเราก็ทรหดขนาดนี้แล้วคือแบบ มันดับได้ไง นี่คือผมเผาเพื่อมีแสงเฉยๆนะ ทำหาเหวเลยนะ อย่า พร้อมนะอย่าพร้อมนะ โอ้ยช็อตเลยครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะเข้ามาเลย ไม่ต้องบอกให้เข้ามาเข้ามาอยู่แล้วฮะโอ้โห เข้ามาสิ อย่าพอดอย่าพอดอย่าอย่างนี้สิ ครับคือผมก็เพิ่งเล่น Minecraft ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ก็เห็นเขาลงคลิปกัน ลงคลิปอะไรกันบ้างผมก็เลยลองมาทำดูนะครับเผื่อจะ มีคนแบบดูบ้างอ้าวไง ใช่ อ้าวมันหนีเหรอ ตือไปไหน นะครับก็ตอนนี้ก็เวลาจะบ่ายโมงแล้วนะครับก็ เดี๋ยวก็น่าจะได้เวลาต้องลงคลิปแล้วแหละเดี๋ยวเราก็อัดคลิปนี้เสร็จก่อน Spider มีอะไรบ้างวะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับ โอเค บาย